ณชานเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อปั้น ปั้นเป็นเด็กฉลาด เรียนเก่ง แต่ชอบพูดแรง ใจร้อน และมักเอาชนะคนอื่นด้วยคำพูด เพื่อนในห้องมักกลัวเขา บางคนหลีกเลี่ยงที่จะคุยด้วย ครูประจำชั้นเคยเตือนหลายครั้งว่า ปั้นคำพูดของเราเหมือนมีหนามนะลูก ถ้าใช้ไม่ดี คนฟังก็เจ็บได้ แต่ปั้นก็ไม่ใส่ใจนัก เขาคิดว่าโลกนี้คือสนามแข่ง ใครอ่อนแอแพ้ก็ช่างเขา จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะเดินเล่นอยู่ในซอยหลังโรงเรียน เขาเห็นร้านเก่ารกร้าง มีป้ายไม้เล็กๆ เขียนว่า ของโบราณ ด้วยความอยากรู้ ปั้นจึงผลักประตูเข้าไป ภายในร้านมีของเก่าเต็มไปหมด ทั้งเข็มทิศ สนิมเครอะเครอะหีบไม้ ตะเกียงน้ำมัน และกระจกเก่าบานหนึ่งวางอยู่ตรงมุมห้อง กระจกใบนั้นกรอบไม้แตก รอยขีดข่วนเต็มบาน แต่สิ่งที่แปลกคือ เมื่อปั้นเดินเข้าไปใกล้ แล้วลองพูดว่า ฮ่าโลกน่าเบื่อชะมัด เสียงเดียวกันก็ดังกลับมาจากกระจก ชะมัด โลกน่าเบื่อ เขาขมวดคิ้ว แล้วลองพูดใหม่ ไม่มีใครดีสักคน เสียงสะท้อนกลับมาอีก ไม่มีใครดีสักคน เขารู้สึกหงุดหงิด พูดจารุนแรงใส่กระจก แต่กระจกก็สะท้อนคำพูดเดียวกันกลับมาเป๊ะๆ ปั้นเงียบไปสักพัก แล้วลองเปลี่ยนคำพูด วันนี้ท้องฟ้าสวยจัง ทันใดนั้น กระจกสะท้อนกลับมาด้วยเสียงที่นุ่มขึ้น สวยจัง เขาขยับเข้าไปใกล้ แล้วลองยิ้มให้กระจก ภาพที่สะท้อนกลับมาก็เป็นเด็กชายหน้าตาใจดี ยิ้มสดใส วันนั้น ปั้นนั่งเงียบอยู่หน้ากระจกนานมาก เขาเริ่มเข้าใจบางอย่าง โลกใบนี้อาจจะไม่ได้แย่ แต่ตัวเขาต่างหากที่ใส่คำพูดไม่ดีลงไปในทุกๆวัน และเมื่อเขาเปลี่ยนสิ่งที่พูด สิ่งที่คิด โลกก็เปลี่ยนกลับมาด้วยเช่นกัน หลังจากวันนั้น ปั้นเริ่มเปลี่ยน เขาทักทายเพื่อนด้วยรอยยิ้มมากขึ้น พูดจานุ่มนวลขึ้น ยอมรับความผิดและชมคนอื่นมากกว่าดูถูก เพื่อนๆเริ่มกลับมาคุยกับเขาอีกครั้ง ห้องเรียนที่เคยอึมครึมก็ค่อยๆมีเสียงหัวเราะอีกครั้ง กระจกเก่าบานนั้นอาจอยู่ในร้านนั้นหรือไม่ก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่สะท้อนอยู่ในใจของปั้น คือภาพตัวเองคนใหม่ ที่เขาเลือกจะสร้างขึ้นเอง